เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการใช้เทคนิคในการค้นหาข้อมูลแบบขั้นสูงนะครับหลายหลายคนน่าจะเคยใช้ Google กันมาแล้วนะครับแต่ว่าการค้นหาหลายๆคนก็อาจจะค้นหาเป็นลักษณะที่ว่าใช้คีย์เวิร์ดทั่วๆไปนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงนะครับต้องการผลลัพธ์ที่แบบเฉพาะทางเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย Google ก็มีการใช้เทคนิคนะครับที่จะค้นหาเพิ่มเติมซึ่งทั้งหมดวันนี้ผมนำมาให้เรียนกันก็คือมีอยู่12เทคนิคด้วยกันนะครับทีนี้ก็จะมีอะไรบ้างก็คือเลยเนเลยก็คือเรื่องของการใช้เครื่องหมายบวกเชื่อมคำนะครับอ,อันที่2นะครับก็คือการตัดคำที่เราไม่ต้องการนะครับโดยใช้เครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ อันที่3มก็คือการใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับก็คือตัวเนี้ยเราจะเอาไว้แบบค้นหาประโยคนะครับหรือว่าเป็นวลีต่างๆนะครับเทคนิคที่4ี่ก็คือการค้นหาด้วยคำว่าออนะครับหรือว่าคำว่าหรือนั่นเองนะครับแต่ว่า Google เนี่ยใช้คำว่าหรืออาจจะได้ผลลัพธ์ที่อาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับเราใช้คำว่าออแทนนะครับแบบที่5ก็คือเรื่องของการ ค้นหาแบบไฟล์ไทยนะครับอย่างเช่นนักศึกษาต้องการาแบบต้องการไฟล์นามสกุล .pdf หรือ,อ .txt e หรือว่า .doc อะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถใช้การค้นหาด้วยการใช้ไฟล์ไทยได้ด้วยนะครับเทคนิคที่6นะครับเราสามารถที่จะเช็คเที่ยวบินนะครับเช็คเที่ยวบินจาก Google ได้โดยที่เราไม่ต้องไป เข้าไปในเว็บไซต์เช่นถ้าเกิดว่าเป็นสายการบินในประเทศไทยก็จะมีเว็บไซต์ของนกแอร์เอเชียไทยไลออนแอร์อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง Google เนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลเราได้เช่นกันนะครับอันต่อไปก็คือการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับซึ่งตรงนี้ก็อ,อย่างเช่นที่ที่เราอยู่นะครับมหาวิทยาลัยวลัยลัก์ถ้าเราอยากรู้ว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พยากรณ์ไปอีกประมาณสัก สอชั่วโมงข้างหน้าอะไรแบบนี้เราจะเจอฝนไหมเราจะเจออากาศร้อนไหมเราก็ใช้ Google ค้นหาได้นะครับเทคนิคที่8นะครับการแปลงหน่วยนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบเออยังแบบอยากรู้ว่า1เมตรนะครับไม่ใช่สิต้องเป็น1เซนติเมตรเท่ากับกี่นิ้วแบบนี้นะครับซึ่งเ,เราก็ยังต้องไปดูตามไม้บรรทัดอะไรจริงๆแล้วเราสามารถถาม Google ได้นะครับคลิกเดียว ได้คําตอบเลยนะครับอันที่9ก็คือถ้าใครเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของหุ้นนะครับตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้เราก็ใช้คีย์เวิร์ดนะครับโดยการใส่ชื่อหุ้นเข้าไปแบบนี้นะครับก็ Google ก็สามารถที่จะแสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราได้ด้วยนะครับอันที่10 Google เนี่ยยังเป็นเครื่องคิดเลขออนไลน์นะครับเครื่องคิดเลขออนไลน์ อาจจะมีสมการอะไรแปลกๆบางที่เราไปเจอมาตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเราก็มาจิ้มในเครื่องคิดเลขจิ้มผิดจิ้มถูกมั่งนะครับถ้าอยากรู้ก็ก๊กอบมาแล้วก็ไปตั้งใน Google นะครับมันก็จะเป็นตัวเครื่องคิดเลขออนไลน์ให้เราได้โดยอัตโนมัติอันที่11ก็คือการใช้ local search นะครับ local search ก็คือว่าอย่างเช่นเราอยากเห็น อะไรในอำเภอท่าศาราหรือว่าเราสนใจแบบร้านอาหารในจังหวัดนครศรีธรรมราชในแบบนี้นะครับก็จะมะีวิธีการใช้ local search นะครับเพื่อค้นหาเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการแบบนี้ได้ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นการค้นหาเฉพาะจอจงของเว็บไซต์ก็คือไม่ว่าเราจะค้นหาอะไรจากเว็บเนี้ยถ้าเกิดเราใช้วิธีค้นหาเฉพาะจอจงจากเว็บไซต์เนี้ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา จากเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์เดียวนะครับจะไม่มีอะไอื่นมาดูเข้ามาด้วยนะครับทีนี้มาดูเทคนิคแรกกันก่อนนะครับเทคนิคแรกเรื่องของการใช้เครื่องหมายบวกเชื่อมคํานะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าการใช้เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับมันจะมีผลว่าอะไรนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับ Google เนี่ยจะละคําเชื่อมต่างๆอย่างเช่นพวก in of on the อะไรพวกนี้ Google จะละไว้โดยที่ไม่เอาไปเป็นคีย์เวิร์ดในการค้นหานะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะค้นโดยที่คำพวกนั้นะจะต้องเอาไปด้วย,เ,ยเราก็จะต้องใช้เครื่องหมายบวกนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างการใช้เครื่องหมายบวก กับไม่ใช้เครื่องหมายบวกจะเป็นยังไงนะครับแบบแรกก่อนนะครับผมจะเซิร์ชแบบที่ไม่ใช้เครื่องหมายบวกนะครับคือ h of empire นะครับก็กด enter นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราจะเห็นว่า Google เนี่ยไปดึงโดยการใช้ Keyword ร์ด h กับ empire นะครับสังเกตได้จากตัวหนาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับดูผลลัพธ์ไว้นะครับเดี๋ยวผลลัพธ์ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามีส่วนประกอบ ของผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยว่าจะเหมือนกันกับแบบที่ใช้เครื่องหมายบวกหรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องเปิดอีกแท็บขึ้นมานะครับเปิดแท็บขึ้นมาเข้าไปที่ Google นะครับจากนั้น Search Age แล้วก็บวกนะครับบวก of empire กนะฮะเข้าไปอีกทีนึงเราจะเห็นว่าเมื่อเราค้านหานะครับแบบ h of o m p m r i r e เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันถ้าเราคลิก ตรงช่องให้เราที่ที่พิมพ์ Google search ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า,า Google เนี่ยจะเอาทุกคำนะครับที่เป็นตัวหนาซึ่งนั่นก็หมายความว่า,าคำว่า off ที่โดนตัดไปโดยการาเป็นการค้นหาตามปกติของ Google เนี่ยจะถูกออกมารวมด้วยนะครับเนื่องจากเรามีเครื่องหมายบวกมาแล้วจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับอันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้สำหรับการที่จะ ค้นหาคําต่างๆที่เราต้องการนะครับามาดูกันต่อนะครับตรงที่แบบที่2นะครับอย่างนี้คือการตัดคําที่ไม่ต้องการนะครับด้วยเครื่องหมายลบยเช่นการเดิมทีนะครับเดิมทีเราเข้าเว็บไซต์ Google กันก่อนนะครับแล้วเราเซิร์ชคําว่าน้ําตกน้ำตกนะครับ น้ำตกแบบนี้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นน้ําตกแบบฮอตฮิตของประเทศนะครับซึ่งก็จะถ้าดูจากผลลัพธ์แรกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นน้ําตกห้วยขมิ้นซึ่งอยู่ประเทศเอออยู่ประเทศไทยนี่เลยนะครับแต่ว่าเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะอันที่2ก็เป็นน้ําตกใกล้กรุงนะครับน้าตกที่สวยที่สุดไรแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการอ,าอย่างเช่นเราไม่ต้องการน้ําตกที่อยู่ในจังหวัด กาญจนะบุรีแบบนี้นะครับเพิ่มเติมเลยนะครับจากเดิมเนี่ยเราตอนนี้เราก็พิมพ์น้ำตกแล้วก็เราก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะครับแล้วใส่เครื่องหมายลบนะครับลบการจนะบุรีเข้าไปนะครับทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างไปนะครับเมื่อเราไม่สนใจจังหวัดน้ำตกในจังหวัดการจนะบุรีเนี่ยกูเกิลก็จะไปหาผลลัพธ์มาให้นะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่ อยู่ที่อื่นแล้วนะครับท,ที่ไม่ใช่การจนบ,บุรีแล้วเนี่ยไปถึงญี่ปุ่นนะครับไปถึงที่ไหนตั้งเยอะตั้งแยะนะไปเชียงใหม่ไปที่อื่นนะครับมันก็จะไม่มีที่จังหวัดการจนบ,บุรีแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่ลองดูนะครับงั้นเราบอกว่าเราไม่เอาน้ําตกที่นครนายกแล้วกันนะครับกด enter เสร็นะครับอลองเลื่อนมาดูอีกทีจะเห็นว่า น้ำตกที่กาญจนบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่จะตัดเนื้อหาในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับโอเคนะครับอันนี้รูปแบบที่2นะครับรูปแบบที่3ก็คือการค้นหานะครับการค้นหาคําโดยการกาค้นหาโดยการใช้เครื่องหมายคําพูดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการค้นหาประโยคหรือค้นหาวลีอะไรขึ้นมานะครับซึ่งก็จะเป็นคําที่เรา คือเขาจะวิ่งไปหานะครับ Google จะวิ่งไปหาบทความหรือว่าเว็บไซต์อะไรที่มีคําแบบนั้นเต็มๆนะครับจะไม่ได้เอา,อาตัวย่อหรือว่าเอาคําที่แบบมีการแยกคําออกมานะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเฉพาะเจาะจงตรงนี้นะครับแบบที่4นะครับการค้นหาด้วยคําว่า all or a n d นะครับอ or n เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ n เนี่ย Google จะ เข้าใจโดยอัตโนมัติแต่ถ้าคําว่าออหมายความว่าเราจะเอาอย่างที่1กับอย่างที่2เท่านั้นนะครับมาดูกันนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าน้ําตกกรุงชิงนะครับเราอยากรู้น้ําตกพื้นที่ของน้ําตกกรุงชิงนะครับแล้วก็ใส่คําว่าออแล้วก็ตามด้วยน้ําตกอะไรดีผมโลกนะครับอ่าอ็นเตอร์ Enter เข้ามาเราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่2อ,อย่างเนี้ยคือถ้าไม่เป็นผลลัพธ์ของน้ําตกกรุงชิงก็คือน้ําตกพรุมโลกเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะกี่หน้ากี่หน้าก็าแล้วแต่นะทิ้งตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราสนใจเท่านั้นนะครับเราสามารถใช้คําว่าออนะครับเข้าไปาเพื่อทําการค้นหานั่นเองนะครับ